เออกดแล้วเออเอาเลย
นี่ครับนี่เบิ้งเบิ้งหางก่อนจะเบิ้งคน
อ่า
นี่ครับลิ้นลิ้นหยังก่อนลิ้นหมู
ลิ้น ลิ้นหมูครับลิ้นหมู
ลิ้นหมูครับวันนี้เราจะมาย่างลิ้นหมูนะครับ ก่อนอื่นจะแล่ก่อนครับแล่ลิ้นหมูก่อนนะครับ
เนี่ยครับ คน สุดยอดนะครับอาหารการกินในวันนี้ ได้การสนับสนุนมาจากอบตนะครับ
โอ้เขียงหน่อยโคตร
โอ้ยเขียงหน่อยปวดเพิ่นมานะ
ครับลิ้นหมู
เอาครับเอา
มักหรือเปล่านี่มักยัง
ยังยังยังบอบอผมมัก
โอ้ผมมักย่างสดๆเลย
แม่ แล่เลยเพื่อนแล่แล่แล่ตอนเดียวกันเลยแล่ตอนเดียวกันเลย แม่แม่
เพราะกล้องมันสีสัน
แงนน้องแงน
แล้วคนชิมครับคนชิมคนชิมนะครับคนชิม
ทำไมไม่ถ่าย
ย่างห้องนี่ยังใส่ชุดงามคือใส่เนี่ยเป็นยังไง
อันนี้คนชิมครับ เวียนเลยนะครับเวียนเลย
เนี่ยไปใช้คุณแหม
โอ้
โอเคแล้ว
โอเคนะครับ เราจะเอาขึ้นหีบนะครับ
หีบบ้า
โอ้เด็กปิ้งครับเด็กปิ้ง
เมนูสุดแซ่บนะครับ ลิ้นหมู
นานๆทีกินครั้งนะครับ
ย่างนะครับ เราจะย่างแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มครับ
ก็จะเป็นเย็นเอาไหมคือนะ
น้ำจิ้มครับ
มียาย
จิ้มแบบนี้ครับ ผักครับผัก กินกับครับ
กินกับ
ตำมะละกอครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ถั่วครับถั่วลิสงครับ มี
ซุปเปอร์ไทยแอร์น้ำเขาอ่ะ
โอเคครับน้องแอร์ครับน้องแอร์นะครับ น้องแอร์ขี้เหร่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ใหญ่พี่ใหญ่พี่เชียนไปใหญ่ใหญ่พี่เชียนไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สับไข่เป็น เละเละหลายกว่าห้องไง
ยอดครับ เดี๋ยวมาชิมหมูครับไม่ได้ไปดูคนครับ
ชิมหมู เราดูหน้าตาครับ
นี่
โอ้ยเห็นหน้าคุณนะตอนเงาเลยจักมีไฟมีตอนเงาอ่ะ
เอา เอานะเอานะ
อ่า พี่เซ็นไหม
กินไปแล้ว
กินแบบสไตล์เลยมากกันได้ใส่ตามที่มักเราจะ
ผมอยู่แบบไป
โบโบไทยครับ
กินให้ ครับผม
เอาเอาเหล้าก็ได้มันตกว่ะ
โบไทยโบไทย วันนี้มากินย่างหมูนะครับ
ครับผม
ย่างลิ้นหมูครับ สุดๆเลย
สดๆจะไงย่างแพงเนี่ยยังว่าสด
ได้รับเกียรติจากพี่ธนูนะครับ
โน่ย่างสู้ตัวกิน แล้วมีหอมด้วยนะครับ มีหอมให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับรสชาติรสชาติเป็นไงครับ
เนื้อขาแข็ง
ยกโป้ได้ไหมยกโป้ได้ไหม นี่แหละ
สัมมนาคุณจาก คุณครูครับ
อ่า สำนักคุณจากร้านเกม
ครับ
ที่มันมันๆนะครับ
ก็นั้น
แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ
แล้วก็
แล้วก็เนียงๆเข้าไปนะครับ
ยิ่งเนียงเลย
นี่ครับ
เขาเรียกว่าลุยค่ะ
นี่เขาเรียกว่าลุย
สุดยอด ครับ
เดี๋ยวน้องแอมน้องแอร์จะชิมชิมครับชิมชิมน้องแอร์จะชิมให้ดูนะครับนี่
มาขึ้นมา ขึ้นมาลูก
น้องน้องแอร์
น้องแง่ครับ
ชิม
อะไรน้องแง่คืออะไรครับ
ชิมอะไรเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่คือเป็นตาแซ่บมันไม่เฮ็ดเอาทำท่าอร่อยอร่อยพร้อมเด้อ
เอาเอาชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ อ่าชิ้นเล็กครับ เอาเรียบร้อยแล้ว
เอา โอ้ย
อะไรบอก อ่าวันนี้พบกับดีเจไข่เจียวละฮะเออ อ่า เชื่ออ่าเล่นไปเล่นไป
อันนี้ดีเจมาจากยโสธรนะครับ อ่า เดี๋ยวโอนสัมมโนครัวมาอยู่สามชัยแล้วนะครับ
สุดยอดดีว่ะ
นี่ครับนี่ครับเราจะนี่
นะครับ โทษครับ เปิดไฟฉายพร้อม
นี่นะครับต้องมีคนหล่อนะครับ
เป่ามันดับแม่มันยังมัน
ผับแบบจัดเองนะครับเราจะจัดบรรยากาศให้เหมือนผับนะครับแต่เรานั่งกินอยู่ ที่โล่งนะครับหลังบ้าน แต่ดูบรรยากาศในผับไม่แตกต่างครับ จัดเองโดยดีเจ
ดีเจน็อตนะครับดีเจน็อตดีเจน็อตนะครับ
น้องน็อตดีเจน็อตครับ
สุดยอดเออ
เออกระพริบเรื่อยๆนะ เลื่อนเรื่อย
เอ้ยเชื่อ
เลื่อนทั้ง
อาจจะนำเสนอ
เนี่ย
รถบัสนะฮะอ่า ดีเจรถบัสนะฮะอ่าดีเจไข่เจียว อ่า อ่าค่ำคืนนี้สนุกกันต่อเลยฮะอ่า
โอ้โหกินในผับไม่ดีวะ
อ่าสุดยอดเลยฮะอ่า อ่าดูเบอร์สิบด้วยอ่าดูเบอร์สิบด้วยฮะ สุดยอดสุดยอด สงสัยสาวๆจะเล่นเขาเล่นไม่ออกแล้วนะ อ่าพนักงานดูด้วยครับพนักงานพนักงานพนักงาน อ่าเบอร์สิบออกรถได้เลยนะ เปลี่ยนแบรนด์ให้ใหม่เลย ขอขอบคุณอพปลนะฮะที่มา